สรุปสุดสัปดาห์ Microsoft MSFT ยี่สิบเก้า พย สองพันยี่สิบห้า ครับ พี่ใหญ่ตื่นแล้ว MSFT ดีดกลับปิดสวยที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง เหรียญลุ้นทดสอบต้านใหญ่ ห้าร้อยสิบ ในสัปดาห์หน้า สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ครับ เพื่อนๆนักลงทุน ตลาดปิดสุดสัปดาห์ไปแล้ว แต่การบ้านเรายังไม่จบ วันนี้มาดูพี่ใหญ่สาย tech อย่าง Microsoft MSFT กันครับ หลังจากที่ซึมๆมาพักหนึ่งล่าสุดปิดตลาดวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พย ทำผลงานได้น่าประทับใจครับ ปิดบวกไปบวก ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ เป็นสัญญาณการฟื้นตัวหรือ Recovery ที่ชัดเจนหลังจากลงไปทดสอบแนวรับ ใครที่มีของอยู่เริ่มยิ้มออกแล้วครับ แต่จะไปต่อถึงไหนมาแกะกราฟกัน มาดูไส้ในของวันศุกร์กันครับ พฤติกรรมราคาบอกอะไรเรา Buying pressure ระหว่างวันราคาลงไปทำจุดต่ำสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบหกจุดหกห้า ดอลลาร์ แนวรับหลัก แต่มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาได้ทันที นี่คือสัญญาณว่าโซน สี่ร้อยแปดสิบหก มีคนรอเก็บของอยู่แน่นครับ Closing strong และที่สำคัญคือปิดตลาดใกล้จุดสูงสุดของวัน Day High ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดหกสาม ดอลลาร์ ราคาปิดจริง สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง แสดงว่าโมเมนตัมขาขึ้นกำลังกลับมาครับ ภาพรวมระยะกลางตอนนี้ MSFT กำลังอยู่ในโหมด Rebound หรือการฟื้นตัวหลังปรับฐานครับ ฐานแน่น Support ราคาดีดตัวขึ้นมาจากโซนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าแปด ดอลลาร์ ซึ่งเป็นฐานระยะยาวที่แข็งแกร่งมาก ตราบใดที่ไม่หลุดโซนนี้ ภาพระยะยาวยังปลอดภัยหายห่วงครับ ด่านหิน Resistance แต่ภารกิจต่อไปไม่ง่ายครับ เพราะมีบอสใหญ่รออยู่ นั่นคือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบจุดเก้าสอง ดอลลาร์ ราคาตอนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบสอง แปลว่าเรากำลังเทรดอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว เพื่อไปทดสอบแนวต้านนี้ครับ สัปดาห์หน้า เริ่ม หนึ่ง ธันวาคมวางแผนยังไงดี ผมมองแบบนี้ครับ หนึ่ง. แผนเล่นสั้น Short Term ลุ้นให้ราคาเปิดวันจันทร์ยืนเหนือ สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดหกสาม ให้ได้ ถ้าผ่านได้เป้าหมายแรกคือการวิ่งเข้าหา ห้าร้อย ดอลลาร์ครับ สอง. แผนระยะกลาง Mid Term เป้าหมายหลักคือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันที่ ห้าร้อยสิบจุดเก้าสอง ดอลลาร์ ถ้าใครจะเข้าเพิ่มให้รอจังหวะย่อลงมาใกล้ๆแนวรับ สี่ร้อยแปดสิบหก ถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จะปลอดภัยกว่าไล่ราคาตรงนี้นะครับ Stop loss ถ้าเกิดพลิกล็อกหลุด สี่ร้อยแปดสิบหกจุดหกห้า ให้ชะลอการลงทุนทันทีครับ เพราะอาจลงไปหาฐาน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้เลย สรุปนะครับ MSFT ปิดสัปดาห์สวยที่ สี่ร้อยเก้าสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง เริ่มฟื้นตัวจากแนวรับ สี่ร้อยแปดสิบหก เป้าหมายต่อไปคือการกลับไปยืนเหนือ ห้าร้อย และทดสอบ ห้าร้อยสิบ ครับ เพื่อนๆคิดว่าสัปดาห์หน้า Microsoft จะทะลุ ห้าร้อย เหรียญได้ไหมครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย ใครชอบคลิปสรุปกระชับแบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ